ที่สุดของรถบรรทุกขนาดกลางขวัญใจคนไทย สืบทอดตำนานแกร่งจากฮีโน่ญี่ปุ่น สู่ทุกเส้นทางของประเทศไทย โฉมใหม่ สวยสะดุดทุกสายตา Hino 500 Dominator พลิกรูปโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ห้องโดยสารปรับปรุงใหม่ two-tone สไตล์สปอร์ต กว้างขวางสะดวกสบาย ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เพิ่มไฟห้องโดยสารแบบแยกจุด เพื่อความสะดวกในการใช้งาน คอนโซลโฉมใหม่ พร้อมหน้าปัดแจ้งรายละเอียดและการเตือนให้ผู้ขับขี่ เบาะนั่งแบบถุงลม ช่วยปรับท่านั่งให้เหมาะสม สะดวกสบาย ตามสรีระของผู้ขับขี่ โคมไฟหน้าใหม่ สว่างยิ่งขึ้น ปรับระดับได้ 5 ระดับ ช่วยในการมองเห็น ปลอดภัยและทันสมัยยิ่งขึ้นกับไฟ Daylight มั่นใจทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มทางเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เพื่อความสะดวกสบาย เอกสิทธิ์เฉพาะฮีโน่ช่วยให้การเดินทางไกลราบรื่น และผ่อนคลายยิ่งขึ้นในภาวะการจราจรติดขัด เครื่องยนต์ดีเซล มาตรฐานยูโร 3 ประหยัดสุด ตอบสนองได้ทุกธุรกิจและรูปแบบการบรรทุก มีให้เลือก 3 ขนาด เครื่องยนต์ 155 แรงม้า 175 แรงม้า และ 210 แรงม้า ยางเรเดียลแบบไม่มียางใน เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ เฟืองท้ายปรับปรุงใหม่ ทนทานมากกว่าเดิม มั่นใจในทุกการใช้งาน มั่นใจในทุกการบรรทุกด้วยแชสซีขนาดใหญ่ มีให้เลือก 3 ขนาด ความยาว 4.2 เมตร 5.6 เมตร และ 6.6 เมตร ตามแต่ความต้องการของธุรกิจ หยุดได้ดังใจคิด พร้อมระบบป้องกันล้อล็อก ABS ช่วยให้รถไม่เสียการทรงตัว และเพิ่มความปลอดภัยสำหรับคนขับขี่ด้วยถุงลมนิรภัย SRS มั่นใจได้กับรถบรรทุกฮีโน่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ที่สุดแห่งนวัตกรรม Hino 500 FC Dominator The Road Samurai